เพี่น้องอิสี่พอปาก็วิธีเหล่าเนาะนนี้มาทางสซ่องเกับมีน้ำใจเลยน้อยๆก็มามอะที่บ้านเนาะม่วยเล็กนอยๆมน้ำใจที่ใหญ่ๆมอบทีบ้านเลนาน้ำนหนึ่แ็กโดยวดเป็นแก็งนึ่งเนาะมูลค่าเส้นสามสงันเส้นสามสิบต่อคันท้งบ้านบริเวณที่บานบริสุวยินทั้งมูล

้างคือว่าแบบกระารงสร้างคือว่าท่านได้มาอกวนี้เขาจัดไเขาเป็นประโยชน์เนาะอะไรีต่อไปคือว่าอัอต่อไปฮันกระแมนท่าทานีสนุกคือเก่าอะไรเนาะเพว่าจะชนะอื้อกันเนาะเป็นแห้งของบานบานมันมกพรองใจกว่าุณท่านเลยที่มีแหงในยามนี้มันมีเงา้อก็นำเข้าไต่อไปนะขบใจนาะใช่ทีไยชือแล้วทไแ้ว ah <laughs> ว่าการสนับสนุนเพื่อนชาวเกาหลีสนุนสุรเทวะแต่ที่เพื่อนกำลับเองกลังย่องเหื่อบ้านเฮาเนาะพี่เนาะคลิปงาน,าน,น,นาประมาณนี้เดี๋ยวฉนฝากพี่น้องเอฟจีรอติดตามเนาะทางยูทูบและกับเพจอ่ายูทูบบาบุญยงวิธีเหล่าและการเพจวิธีชีวิตคนเหล่าเนาะถามอ้อนอีกจะขอจบอีกคลิปเพียงสมีเนะาะขอบคุณไป